ครับ F เอฟ ซี ครับเมื่อนี้พา เอฟ ซี มาเบิ่งบอนครับบอนอยู่อยู่หน้าบ้านครับ แม่บ้านผมขยันขยันปลูกบอนแม่หน้าบ้าน อันนี้ปลูกไปโดนนะครับ แม่บ้านผมปลูกไปตั้งแต่โดนโดนแล้วครับ เอ๊ะได้ได้ได้ไม่สนบอนเนาะปลูก
นี่บ่ อันนี้อันนี้ซื้อมานี่ฮกหลงนี่โอ้ย อันนี้อันอีเหนาอีเหนานี่อีเหนานี่
อันนี้ อีอีเหนาบ่นี่บ่
อีเหนานี่เห็นบ่มันสวยนี่ใบใหญ่นี่อีเหนานี่ค่ะอีเหนา
อืม
อันนี้อีอันนี้พื้นบ้าน อันนี้พื้นบ้าน
อันนี้พื้นบ้านบ่
บอนพื้นบ้านแต่ก็สวยงามดี
ปลูกมาโดนปลูกมาโดนแล้วบ่นี่
เบิดโอ้ยปลูกเป็นหลายเดือนแล้วเด้นี่กระถางใหญ่จังซี่ก็มันก็แพร่อันนี้อันนี้อิหยังนออืมลืมชื่อมันนี่สวยงามมากเลยนี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ย
จำชื่อไว้ว่าจะงามดีติ
จำชื่อบ่ได้บ่รู้นี่ขยายกำลังขยายอยู่นี่นี่นี่หลายเด้ครับ นี่นี่เห็นบ่นี่แพงเด้นี่คันซ้ำนี่
อืม โอ้ซ้ำนี่แพงอยู่มันมันมีราคาอยู่บ่นี่บอนนี่
มีราคาเติบอยู่เด้ตัวนี้
โอ้
ตัวนี้มีราคาอยู่
แม่บ้านผมเพิ่นมักบอนครับพี่น้องไปเบิ่ง
อันนี้หกหลงนี่หกหลง
อ่าไปเบิ่งนำเพิ่นก่อนไปจังได๋น้อเบิ่งบอนก่อน
นี่อันนี้ยังนอนรู้จักแต่รู้จักแต่ปลูก
อืม
อันนี้เขาเรียกอะไรนะกอันยังก็นั่งกวกกวก
โอ้อันนี้
กวกอันยังนอเกล็ดมังกรบางคนก็เอิ้นเกล็ดมังกร
โอ โอเกมังกรโอ
พ้วกเอออิหยังนี่อันนี้อันนี้สารแก้วสารพัดนึก
โอ้ตัวนี้แก้วสารพัดนึก
แม่นอันนี้หกหลงนี่หกหลงนี่จักฮู้จักอยู่
อันนี้หก อันนี้หกหลงบ่นี่
แม่นอันนี้ อันนี้มากนะนี่
โอ้ครับ
อันนี้ก็สวยนี่กำลังเขาเรียกเขาเอิ้นหยังล่ะ
อืม หยังนี่
เออ
อันนี้ก็เอิ้นว่าหยัง
บ่รู้
งามอยู่เนาะออกสีขาวงามอยู่ครับ
งาม แม่น นี่หกหลงนี่หกหลงนี่
อันอันนี้หกหลง
อันนี้ อันนี้เฮ็ดไว้แต่ฝากลูกลูกไผ่
โอ้ โอ้จะฝากลูกไผ่
แม่น
<laughs> โอ้ลูกไผ่ทางใดล่ะ
ลูกไผ่ทางสกลนครพู้นแหล้ว
โอ้สกลนครโอ
แม่น้มักลูกชายมักนี่เดี๋ยวมาฮอดก็สิยกเบิ่งโลดนี่
มันว่าคือลูกไผ่ โอ้ลูกชายเพิ่นมักจากสกลนคร
นี่ ต้นน้อยๆจังซี่บ่ทันได้ใหญ่กำลังเฮ็ดอยู่เห็นบ่นี่
อันนี้กำลังเฮ็ดบ่
อันนี้ก็แม่นอันนี้นี่ก็หกหลงนี่หกหลงนี่เฮ็ดเอาเองหัดเฮ็ดเอาเอง
เอ้าเอ้าหกหกหลงน้อยๆเป็นจังซี่ตัวนี้
แม่นเป็นจังซี่
โอ้หกหลงน้อยๆเป็นจังซี่เนาะ
นี่ใหญ่มาเป็นจังซี่
ใหญ่มาเป็นเป็นจังซี่ครับ
เนี่ยนี่เป็นแบบนี้ นี่ถ้ามันอยู่ห่มอยู่ห่มมากเกินไปก็เป็นสีนี่นี่
อืม โอ้หกหลงติเนาะ
สวยไหม ถ้ามัน
โอ้
ถ้ามันถูกแดด ถ้ามันแดด แดดคักๆก็สวยเห็นบ่นี่ นี่สวยนี่เห็นบ่ใบมันงามนี่
อืม โอ้งามดีเนาะงามเนาะ
งามเห็นบ่ใบ
ปาดใบมันงามดี
ถ้ามันห่มหลายก็เป็นแบบนี้
เดี๋ยวนี้คนนี้คนนิยมบ่
นิยมค่ะตัวนี้ขาย
เขาเขามาเบิ่งเรื่อยอยู่บ่อยู่ปลูกไว้
ว้ายขอซื้อบ่ขาย
ขอซื้อบ่ขายติ
เอาไว้ฝากลูกไผ่
โอ้ เอาไปฝากลูกไผ่โอ้ย
<laughs> ไว้ฝากลูกไผ่ทั้งปีมาทั้งปีเบิ่งนี่นี่ต้นนี่ก็นี่ก็ดีเลยแต่ว่า
อะ ไปเบิ่งนำกันข้าวครับพี่น้อง
นี่นี่ออกดอกได้นี่ของฉันออกดอกดีคือยังนี่
โอ้โอ้นี่ อันนี้ว่านหางจระเข้ตัวนี้
ยังอยู่นี่ เออ
กำลังออกดอกโอ
ออกดอกดี อันนี้มาทางนี้ก็ปลูกเห็นบ่
้ ว่านว่านหางจระเข้ครับพี่น้องกำลังออกดอก
สวย เออนี่
ครับ
นี่ก็ปลูกเล่นไม่ไปสิล่ะนี่บ่รู้จักซื้อทีหลังล่ะสิเขียนป้ายติดไว้อยู่
กำลังออกดอกขึ้นครับ ครับบ่ต้องเขียนปะใต้ที่เราปลูก
<laughs> ปลูก
เฮามือสำเร็จปลูกซื่อๆครับ
ปลูกปลูกปลูกอันนั้นซื่อๆปลูกให้มันสวยครับ
ครับครับ ปลูกให้มันสวยงาม
อันอันนี้ดอกอันนั้นต้นดอกกระเทียม
เอาดอก
เนี่ยดอกกระเทียมโอ้ยยามมันออกดอกหลายๆสวยนี่สีม่วง
ดอกกระเทียม
อิหยังล่ะ
อันนี้อันนี้ดอกว่านหางจระเข้
แม่นออกดอกหลาย
โอ้กำลังออกดอกหลายครับ
อืมรดน้ำแล้ว
ครับครับครับ
ฉันชอบปลูก อันนี้นี่อันนี้ก็สวยนี่
โอ้ยยังไม่ยังมานี่งามเนาะ
อันนี้ อันนี้รองปลัดกับรองนายกมาเห็นเฮ็ดให้หนูแหน่เฮ็ดให้หนูแหน่นี่เฮ็ดสิเฮ็ดไป้ฝากเพิ่นนี่
โอ โอ้ที่ไปฝากเพิ่น
แม่นเฮ็ดนั่น
อืม ครับ
ฉันก็มีความสุขในการนั่น
โอ้ รองนายกเทศบาลเพิ่นมัก กับรองปลัด
<laughs> รองปลัด
สุภาพสตรี
จะเอาไปฝากเพิ่นนั่นเพิ่นมาเห็นเพิ่นอยากได้
สิไปฝากเพิ่นครับครับเพิ่นอยากได้
อันนี้ก็เฮ็ดใหม่
ครับครับ
อิหยังล่ะ สวยๆอยู่
แม่บ้านผมมักครับเพิ่น
มักคัก
มักคัก
มักปลูกจั่งซี้ก็มีออกจอกจอกแจกๆอันนี้
อันนั้นนี่เอาไผมาฝากนี่
อันนี้อันหยังก็ อบตทั้งแข่งไงนี่นี่
อบตแค่ยังมาฝาก
แม่นมาฝาก
<laughs> อบตแค่ยังมาฝาก
คือเจ้าของคัก คือเจ้าของคัก สวยค่ะสวยปุ่นทั้งปุ่นก็สวยมันออกดอกก่อนจะมาเบิ่งชวนชม
ครับ มันออกดอกก่อนจะมาเบิ่งครับ
ไปดู นี่เห็นบ่โอ้ยตายฉันนี่นี่มันควบออกดอก ถ้าต้นนี้ออกดอกจะเป็นดอกแบบนี้ล่ะนี่แต่มันยังมีอยู่อยู่ ขาดน้ำหรือเปล่า ก็มีความสุขของฉันจังซี่ล่ะ
ครับเพิ่นพายางรอเบิ่งสวนเพิ่นไปเบิ่งนำเพิ่นก็เข้า
อืมอืม
ครับ
สวย
ครับ
อันนี้เขาเรียกระฆัง
โอ้ยโป้ยเซียนตัวนี้
แมน
โป๊ยเซียน บอนหลากสี มีสีขาวสีชมพูสีส้มสีแดงครับ มีหลากสี ยางมือให้ก่อนนะครับเนาะพี่น้อง ยางมือบอนครับ เพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านแม่บ้านผมเป็นคนขยันครับปลูกไว้บนว่า เห็นว่าเขาดังมาปลูกบ่แม่นนะครับปลูกไว้แต่โดนโดนครับพี่น้องนี่ครับบอนปลูกไว้จังซี่แหละครับพี่น้อง ปลูกไว้นี่อยู่ข้างทางครับพี่น้องโอ้มีแต่พี่น้องมามาแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับ มีคนมาเบิ่งมามาชมประจำครับ อันนี้คือบอนครับ เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ย่างเบิ่งครับ อันนี้เขาเอิ้นว่านางกวักครับ ครับ นางกวัก เธอชื่อว่านางกวักนะครับเป็นเป็นหวานเป็นหวานนะครับเขาเอิ้นว่าหวานนางกวักครับอันสีเขียวๆเนี่ยครับ หวานนางกวัก บานบุรียีชุนขจรอันดอกบานบุรีครับ เอฟ ซี ครับบานบุรีปลูก อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีเรือนนอกครับ เศรษฐีเรือนนอกครับ นี่กระดุมทอง นี่กระดุมทอง อันนี้เป็นไม้มงคลครับ ปลูก ไว้ประดับบ้าน ไม้มงคลปลูกไว้ประดับบ้านครับพี่น้อง ปลูกเพื่อ
นี่นี่อันนี้สีแดงแดง นี่ อันนี้โกศล
อันนี้โกศล
อันนี้ระฆังทอง
ระฆังทอง
บ่มีหม่องปลูกเห็นกระถางว่างก็เหน็บไปทั่วทิพย์ก็เกิดเสยนี่สวย
อืม ปลูกเฉยครับ
สวย
โอ้ ดอกงามดีนะครับแม่เนาะ
<laughs> สวย ว่าแต่อยากได้ปลูกไปโลด พอแล้ว ตัดออกพอแล้วไปตัดต่อเอา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมักกกไม้ครับพี่น้องแม่บ้านผม
<laughs> ความสุข ความสุขก็มาแต่ตลาดนึ่งข้าวไว้อยู่นี่
โอเคโอเคโอเคครับ ขอบคุณครับ